ครับ
เริ่มต้นกันเลยนะคะที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาค่ะตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมทางเครื่องมือเครื่องจักรนะคะในการรับมืออุทกภัยหน้าฝนของภาคใต้ค่ะ ในห้วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมหกห้าหน้าฝนของภาคใต้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ห้าจังหวัดภาคใต้ก็ประกอบด้วยสงขลาสตูลปัตตานียะลาและก็นราธิวาสก็ได้เตรียมความพร้อมเครื่องมือเครื่องจักรสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานในพื้นที่เพื่อจะเฝ้าระวังสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะนายมหามะพีสกรีว่าแม่ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาก็บอกว่าสืบเนื่องจากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติแจ้งให้ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาอุทกภัยในชุมชนเมืองแล้วก็พื้นที่เสี่ยงประกอบกับปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนจะมีมากกว่าปกติก็อาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจชุมชนเมืองแล้วก็พื้นที่เสี่ยงโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้สั่งการในทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะมีการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนภัยประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในเขตพื้นที่ห้าจังหวัดปภสิบสองก็ได้ระดมสรรพกำลังพร้อมด้วยเครื่องมือเครื่องจักรลงประจำการในพื้นที่เสี่ยงและก็พื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากด้วยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยนอกจากนี้ยังอบรมให้ความรู้มิสเตอร์เตือนภัยผู้ที่เป็นจิตอาสาคอยแจ้งเตือนสถานการณ์ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนเพื่อลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมด้วยครับพันมือก็ตามก็อยากให้พี่น้องประชาชนไม่ประมาทแล้วก็เตรียมความพร้อมรับมืออยู่เสมอนะครับและติดตามข้อมูลข่าวสารการแจ้งเตือนจากทางภาครัฐเท่านั้นหรือหากต้องการความช่วยเหลือจากสถานการณ์ภัยพิบัติสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะสำหรับสายด่วนของปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อไปได้หรือว่าหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นอยากจะขอสนับสนุนเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรในการที่จะลงไปประจำการตามพื้นที่ก็สามารถติดต่อไปที่ปภได้นะคะเขาก็จะมีการพิจารณาตามความเหมาะสมว่าสถานที่ไหนจะใช้เครื่องมือไหนในการบรรเทาภัยสุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐด้วยนะคะเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการรับมือหน้าฝนของภาคใต้ป้องกันแล้วก็ลดปัญหาแล้วก็ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุทกภัยในพื้นที่ค่ะ
ใช่ครับ ครับ อืม เอาละครับตอน